สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวถามถามลูกค้าก่อน ลูกค้าจะให้ตัดผมทรงอะไรคะ
อยากได้เป็น บ๊อบเหมือนเดิมค่ะแต่สไลด์ข้างหน้าให้มันสั้นหน่อย แต่เอาออกไม่เยอะ
เดี๋ยวก็อะไรอีก
ก็แค่นี้
แค่นี้นะ แสกข้างไหน
กลาง
แสกกลาง พอไหม
ไม่มันยังไม่ตรงมันมาทางนี้ต้องมาทางนี้หน่อย
พอไหม
อ๋อ
สามรอบแล้วแล้วรอบที่สามจะยื่นหวีให้ลูกค้าแล้วนะ ความยาวเอาออกเท่าไหร่
นิดเดียวค่ะ
เท่าไหร่นิดเดียวเส้นหนึ่งหรือนิ้วหนึ่ง
เอาไม่ถึงนิ้ว
เอาเส้นเดียว
เส้นเดียวก็พอ
เอาเส้นหนึ่งนะ
ค่ะ
ยกทุยไหม เอายกทุยด้วย ทุยนะทุยเอาทุยต่ำแล้วกัน ทุยจะทุยกลาง
เอาแบบที่เคยตัดมีอะไร
โอเคข้างหน้าเอาเท่าไหร่ประมาณสัก ปลายจมูกพอไหมสไลด์
พอ
โอเค
หรือว่าเอาขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ ไม่รู้แล้วแต่ตามใจช่าง แต่เอาสั้นขึ้นมา
ปลายจมูกเลยแล้วกัน
อืม
เอาเยอะหน่อย เราตัดผมเราจะตัดตรงไหนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะตัดข้างล่างตอนนี้ถ้าออกเส้นหนึ่งมันยังบินอยู่นะบอกไว้ก่อน
เหรอ
คือตอนนี้มันก็บินอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เริ่ม
มันบินอยู่แล้วเนี่ยแบะแบะบินบิน มันไดงุ้มถึงจะถึงจะถึงจะเข้ารูปเข้าทรง
อืม
ถ้าไม่ไดมันก็บิน เอาออก แค่นี้นะเส้นเส้นเดียวเนี่ย ตามสั่งเลยครับพี่น้องไม่ต้องพูดเยอะ
ถ้าคนไม่แต่คนไม่อยากคนจะไว้ยาว
อืมเป็นไปได้เหรอใบยาว อืม หวี หวีผมแสกกลางแบ่งผมครึ่งนึงนะ ให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดนึงครับแล้วก็ตัดเลย ถ้าเราต้องการตัดเป็นทุยต่ำ ยกผมอะแค่สี่ห้าองศานะ ยกขึ้นมาเลยเนี่ย ยกขึ้นมา สี่ห้าองศาแล้วก็ตัด คอยคัตติ้ง เท่าทุยกลางค่อยยกเก้าสิบนะ นี่ทุยต่ำยกแค่สี่ห้าองศาพอ พอตัด layer ขึ้นมาได้นิดนึงใช่ไหมแล้วก็ตัดปลายออกตกลงกับเขาไว้เท่าไหร่ เส้นเดียวก็ตัดเส้นเดียว บีลงมาเลยตัดเส้นเดียว มา โอเค มันไม่หมดก็ตัดให้หมด มันยังไม่ตรงก็ตัดให้ตรง มันไม่สวยก็ตัดให้สวย โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไร หวีลงมาเลยอย่างนี้ สี่ห้าองศาตัดไปเลย ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าตัดไปเลย ดึงไป ด้านข้างด้วย ยกสี่ห้าองศาตัดเลย เพราะลูกค้าผมบาง ไม่ต้องยกทุยทุยกลางนะหรือว่าทุยสูง ตัดเป็นทุยต่ำ หวีข้ามหูมาครับ ตัด เข้าใกล้ลาย ฐานข้างหลังเท่ากับฐานหลังนะ ตัดกลับมาอีก ที่ตัดไม่หมดมันวิ่งหนีกันไกลอ่ะ แล้วก็ ด้านข้างเลยนะครับเรายกอะไร upside down ขึ้นมาเลย upside down ขึ้นมา เห็นใกล้ลายไหมใกล้ลายอย่างนี้ตัดเลย ตัด ประมาณนี้พอไหมความยาว ตัดไปถามไปปลอดภัยที่สุด เผื่อเขาให้อยากให้ตัดสั้นขึ้นอีกมันจะได้ไม่เสียเวลาตัดหลายรอบ เป้าหมายข้างหน้าเนี่ย ตัดเป็นผมเฉลียงนะ ทะแยงก็ได้นี่ตัด ปลายเป้าหมายปลายจมูกก็สไลด์ลงมาเลย ผมลูกค้าบางบางส่วนตรงกลางมันมันบาง เราก็ตัดตรงๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาสไลด์ อีกครั้งหนึ่ง ยกผมอะไร สี่สิบห้าองศานะต่ำๆต่ำๆครับ หากรอบทรงก่อนครับ โอเค แบ่งผมมาเลย สี่ห้าองศาเนี่ยตัดเท่า guideline center ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ไล่ไป แบ่งผมสองชั้นก็พอถ้าผมบางอย่างนี้ หวีข้ามหูมาเลย กดให้ผมกระเดิดขึ้นนิดนึงครับ นิ้วกลางกด เห็นฐานทรงไหมอยู่ตรงเนี้ย center ตัด ตัดเท่ากับฐานทรงด้านหลังอะ ผมด้านชั้นที่สองเนี่ย เรายืนขึ้นแล้ว upside down ขึ้นไปเลยก็ได้ upside down ขึ้นไปเห็น guideline ไหมอยู่นี่ ตัด zigzag cutting upside down ขึ้นไปเลย guideline อยู่นี่ตัด นะ เอาให้หมด guideline อยู่บริเวณ ปลายจมูกครับก็ หวีลงมาเลย สไลด์ ลงไปเลยนะ ตัดไปเลย ตัดให้หมดก่อน นะ หมดหรือยังหมดแล้ว ทีนี้เราก็อะไร หวีเสยมาหลังบ้านเนี่ย ยกขึ้น ตัดปลายทิ้งที่มันเกินเกิน ตัดออกเห็นไหมที่มันเกินเกินตัดออก เชื่อมด้านหลัง เชื่อมไปเลย เราอยากให้มันเชื่อมตัวไหนก็เชื่อมไป เรียกเช็คผม ที่เราอย่าลืมมาเก็บมาเก็บกรอบทรงก่อนนะ ดูอันดับแรกคือกรอบทรงเลยหาความเท่ากันก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปสไลด์อะไรทั้งสิ้นนะหาก่อน หวีผมตกศูนย์องศาเนี่ยก็หวีล็อกไว้ แล้วก็ตัด ผมของเขาอ่ะลูกค้าจะบิดไปทางบิดไปทางขวานะแต่ผมหลังเป็นหูบิดไปทางซ้ายอีก มันบิดคนละทิศละทางมั่วซั่วไปเลย นี่คือธรรมชาติของเขา เราก็อะไร รับรู้ แล้วก็อะไร หาวิธี ให้มันเท่ากันก่อนแรกเห็นไหม หวีลงมาศูนย์องศา แล้วก็ตัดเก็บให้มันหมดก่อน นะ หวีลงมา เก็บรายละเอียด ทีนี้ตรงเนี้ย มันบินใช่ไหมเนี่ย จับขึ้นมาเลย เอาออกนิดนึง ยกขึ้นมา แช็กไปเลย ตัดไปเลย พอยพอยพอย ตัด โอเค มันบิดอยู่ข้างเดียว แต่ข้างนี้ไม่บิดเราก็ต้องอะไร สไลด์ออกนิดนึง รีบพอยออกไป เห็นไหม ตรวจสอบผมหน้าหูหลังหูนะ ตัดส่วนเกินฐานทรงออก ข้างหน้าต้องสไลด์ให้มันบางนะหนา ทีนี้เราก็มาเลือกเฉพาะ เลือกเฉพาะอะไรเฉพาะจุดเนี่ย ตรงนี้หนาใช่ไหม แล้วก็สไลด์ freehand ลงมา เฉพาะจุด ตรงไหนบางก็ไม่ต้องทำสไลด์ freehand แล้วก็ใช้สติ ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราอะไร เรากำลังใช้กรรไกรสไลด์ผมลูกค้าอยู่ระวังอย่าไปทิ่มหน้าทิ่มตาเขานะ อืม อืมมันมีหลากหลายวิธีนะวิธีการสไลด์อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับที่เรามีความชำนาญเฉพาะทางนะ เราถึงทำได้นะสำหรับมือใหม่ช่างใหญ่แนะนำให้หยิบขึ้นมาแล้วก็สไลด์อย่างนี้นะ สไลด์ลงอย่างนี้นะครับมันจะปลอดภัยนะดึงดึงผมมาสี่ห้าองศาแล้วค่อยสไลด์ลงมานะ ใช้กรรไกรที่คมนะครับ ถ้าไม่ชำนาญอย่าทำนะมันจะไปจิ้มหน้าเขาจิ้มตาเขาก็จะโมโห เขาจะอารมณ์เสีย แล้วเขาจะด่าเราในใจ อืม แล้วก็ back scissor เบาๆแค่นี้ก็พอนะ ให้มันมีเส้นสั้นเส้นยาวตรงนี้จุดนี้มันหนาใช่ไหมหยิบออกมาเลยนะ สไลด์ นะ สไลด์ แล้วก็หวีดู หวีดูโอเค ต้องการให้มันยาวให้มันยาวไว้ มีเส้นสั้นเส้นยาวทำทีละข้างนะ อืม อืมตัวนี้ก็หยิบมาสไลด์ ใช้ความคมบริเวณตรง ด้านในของกรรไกรนะที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะ มันยังมีความคมกริบอยู่นะครับเราก็ใช้ตรงนั้นนะ นะงดเว้นการใช้ใบมีดโกนสไลด์ผมนะ ผมมันจะแตกปลายแล้วมันจะไม่มีน้ำหนักนะ เราตัดเอาความมันได้อยู่นะครับแต่ลูกค้าเขาไม่รับนะ ลูกค้าเขาไม่ชินนั่นเอง ลองถามคุณคุณฝนดูนี้ว่าคุณฝนจะเอาใบมีดโกนซอยผมไหมสนใจไหม
ไม่เอา
ดังๆเออกินข้าวมายัง
ไม่เอา ยัง
เออเดี๋ยวหา ผู้ชายเลี้ยงข้าวแล้วกันนะ สไลด์ ถ้าเรามั่นใจก็ half scissor ไปเลย เฉพาะจุดนะ ตรงนี้ก็สไลด์ ให้มัน สไลด์ นิดเดียว พอ ให้มาให้ฝั่งนี้ผมให้มันยาวนิดนึงนะ ให้มันยาวต่างจากฝั่งนี้นิดนึง เก๋ๆ หรือจะเอาเท่ากัน
ไม่รู้อะ
เอาปล่อยธรรมชาติไปเลยให้มันยาวๆนี่นะเซอร์
ปกติไหม
ๆปกติ ด้านหลังตรงนี้หนาใช่ไหมแล้วก็สไลด์เลย อืมสไลด์มันเข้าทรงอันนี้ เราต้องคิดเองแล้วเลยไม่ต้องไปถามลูกค้านะ เห็นไหม ทุยต่ำทุยต่ำ บ๊อบทุยต่ำ นานๆทีจะได้ตัดทุยต่ำนะ มันอยู่ที่สถานการณ์ ด้วยไม่ว่าจะเป็นกะโหลกศีรษะเนื้อผม แล้วก็ลูกค้าสั่งด้วยนะ ส่วนมากส่วนใหญ่จะตัดเป็นทุยกลางเยอะ ทุยต่ำไม่ค่อยมี มันหนาทรงมันหนา ตัวนั้นหนาหนาแล้วกรีดออก มันจะขืนนิดนึงนะครับใช้วิธีเนี้ย ตัดอย่างเงี้ย มันจะไม่ขืนนะสไลด์ freehand freehand ลงไป ข้างบนครับ stroke cut เบาๆ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนสายคุณพนักงานที่รู้สดนะคะ
stroke cut เบาๆ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะพอดีบริษัทรถเรียนติดต่อจากทีมธนชาตินะคะที่ลูกค้าไปลงนามวันนี้อันนี้เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้ค่ะค่ะให้สัญญาลูกค้ากลับบ้านมาไหมคะ
ให้มาค่ะให้ตัวสำเนามาค่ะ
อ่าโอเคให้สัญญามาด้วยโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
เช็คดูนะครับมันบางก็พอเลิก
ฮัลโหลฮัลโหลตัวนี้ผลชำระอ่าค่างวดค่างวดแรกวันที่เท่าไหร่อะคะ
ฮัลโหลค่ะ
โจ้คัดไป
อ่าดิวของลูกค้าทุกคนที่
แล้วก็จะเริ่มสัญญาใหม่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเริ่มจะเริ่มผ่อนกันใหม่เป็นงวดที่หนึ่ง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ความยาวพอไหม
พอแล้ว
ออกแค่เส้นเดียว แล้วก็ยกทุยต่ำๆมัน ถ้าอยากได้ทุยกลางก็ไดยกโคนขึ้นไปก็เป็นกลางแล้วแต่ต้องไดเน้น ตอนนี้เอาได volume นะ
อ้าวผลไม่ได้มันจะอยู่แบบประมาณไหน
ก็ดีไงคือไม่ไดก็แบบเนี้ย
เป่าเป่าเป่าพัดลมอะนะ
ก็ดีคือเป่าพัดลม
อืม
คือไม่เป่าก็เป็นอย่างนี้ พอดีไหมข้างหน้า
พอแล้ว
เขาบ้างกว่านี้ไหม
ไม่
ไม่มีแดดนะช่วงนี้
อะไร
ไม่มีแดดเนี่ยเราสไลด์บางได้แต่ถ้าแดดแรงๆค่อยเอาไว้หนาๆพอแล้วเหรอ
ทำไมอะ ไม่เอาพอแล้ว อืม
จะหาเรื่องตัดให้สั้นกว่านี้บางกว่านี้ก็ไม่เอา จบกัน
ผมยิ่งบางๆอยู่มันจะบางกว่าเดิมไหม
เราเน้นผิวเราไม่ได้เน้นสไลด์บาง
อืม
เน้นให้มันผิวให้มันสวยให้มัน ให้มันเก๋ๆเคยได้ยินไหมเก๋ไก่สไลเดอร์ เป็นความตั้งใจของเราเองนะที่จะให้ฝั่งด้านซ้ายมันยาวนะนะครับทรงแฟชั่นมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันหมดนะ มันเป็นคอลเลกชันมันเป็นความตั้งใจของช่างกับลูกค้าแต่เราต้องคุยเขาก่อน ว่าเขาเอาไหมถ้าไม่เอาก็ ผ่าน อะไรนี่ ตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียวไปเลย ถอย ถอย
ร้อนไหม
สวยแล้วได้เลย ทรงนี้นะครับไม่ใดก็สวยนะเป็นทรงครับ เส้น graduation นะต่ำๆนะ ทรงนี้ยอดนิยมนะ เอาไปเอาเทคนิคช่างใหญ่ไปฝึกไปหัดเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ ก็ได้ยกโคนขึ้นมานิดหน่อยนะครับปลายงุ้มนะครับให้มันมีวอลุ่มนะ นิดหน่อยถ้าอยากให้แน่นให้อยู่ก็ต้องใส่โฟมใส่มูสหรือว่า ใส่ ผลิตภัณฑ์ยกโคนนะยกโคนผมนั่นเองนะครับ
ใช่ไหมเป็นยังไง แสกกลาง กลาง แต่ว่าคนก็ปัดไปทุกข้างเลย
แสกแสกข้างนี้ใช่ไหม
แสกกลางไม่แสกแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว
แสกกลาง ลูกค้าจะแสกข้างไหนก็คุยกับเขานะ จะได้ไม่เสียเวลาในการทำงานนะครับ ทุกอย่างคือเทคนิคหมดนะดูเอา ดูให้ทันดูให้เข้าใจ ตอนนี้ก็เริ่มจะ ช่างอูปิดความร้อนนะครับ แล้วก็เป่าลมเย็นนะเพื่อให้ผมมันคลายความร้อน บริเวณหนังศีรษะนะ นะครับ พอพอตอนตอนที่เราไดมันร้อนใช่ไหม ความร้อนมันอบอยู่ใน อยู่ในนี่อยู่ในศีรษะ แล้วก็ เป่าไล่มันออกแล้วไล่ความร้อนออก ให้ผมมันเซ็ตตัวด้วย นะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม ช่างใหญ่รับสอนตัดผมนะครับแล้วก็ตัดผมตามคิวจองนะ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ปล่อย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  เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นบ๊อบทุยต่ำทุยกลางทุยสูง นะครับช่างใหญ่จะออกแบบให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ไม่ชอบก็ข้ามนะครับมันแพงไปก็ข้ามนะ ตัดผมหัวละ หนึ่งพัน บาทนะ นะครับ ที่เห็นนี่นะเป็นลูกค้าจริงๆนะที่ขอความรู้เคราะห์ขออนุญาต
สองร้อยบาท
ถ่ายเพื่อส่งต่อความรู้นะครับให้ประชาชนนะ นะครับ ไม่ต้องโทรศัพท์มาขออนุญาต ช่างใหญ่นำ วิดีโอไปแชร์นะเอาไปเลยนะครับ เอาไปสอนลูกศิษย์ลูกหาได้เลยนะครับโดยเฉพาะอาจารย์รุ่นใหม่ๆ อาจารย์รุ่นน้องนะครับ ทำมาเพื่อ ถ่ายทอดวิชาอยู่แล้วมันเป็นการศึกษาวิชาการอยู่แล้ว เอาไปเลย ตรวจสอบให้ดี ใส่แว็กไหม ใส่น้ำมันไหม ไม่เอาอะไรแล้วพอแล้วชีวิตนี้
พอแล้วเดี๋ยวก็เข้าบ้าน
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้านะวันนี้ขอบคุณคุณฝนสะพานใหม่มากๆใส่ชุดสีชมพูมาเพื่อเป็นกำลังใจตัวเองด้วย นึกว่าเกิดวันอังคารไม่ใช่เขาบอกวันนี้เขาจะชอบใส่สีชมพู
เมื่อวันศุกร์สีชมพู
ขอให้ วันศุกร์สีชมพูนะ
อืม
ท่านใหญ่รู้แต่แต่ศุกร์สิบสาม ร้อนๆนะ มาดูลูกไล่ดูใกล้ๆลูกไล่ลูก layer นะเห็นไหม เราต้องสไลด์ให้อยู่ในความพอดีอย่าบางมาก อย่าหนามากเอาแบบพอดีพอดีช่างใหญ่ ออกแบบให้แบบพอดี มันดูแลง่ายแล้วก็มันผิวอ่ะ ถ้าเราไปสไลด์หนักหน่วงมันบางเกินนะครับ เราอยากจะใส่แว็กใส่สเปรย์ก็คุยกับลูกค้านะเขาไม่เอาเขาเอาแค่นี้ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งและ follow ให้ช่างใหญ่ด้วยนะกำลังจะไปหนึ่งล้าน subscribe นะครับก็ ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สั้นไหมไม่สั้นใช่ไหม โอ้ไม่เข้ากับหน้าตรงนี้ เออดูดีดูดี อย่างที่ลอง ดีแล้วมันจะได้ไม่สั้น